สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 25 ตุลาคม 2567 นะครับผมช่วงบ่ายครับผมประมาณบ่าย 2นะครับไพ่ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์นะครับตอนนี้อยู่หน้าร้านอาจารย์สิงห์นะครับงวดที่ผ่านมา 62 ตรงๆนะครับมาหาอาจารย์ตั้งแต่ตองวดแล้วนะครับอาจารย์ให้ตองวดแล้ว มือนี้มาหาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับมาให้อาจารย์เน้นย้ำให้นะครับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับงวดที่ผ่านมา 62 เข้าตรงๆนะครับเอาเข้าไปหาอาจารย์น้ำกันท่านผู้ชมแดดนะครับแดดร้อน <coughs> อาจารย์อยู่พอดีท่านผู้ชมอยู่พอดีท่านผู้ชมอยู่พอดีสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาหาอีกรอบ
ครับ
ก่อนโค้งสุดท้าย
ครับ
นะครับมาหาอาจารย์ตั้งแต่ต้องงวดแล้ว
ครับ
งวดที่แล้วนี่นะครับ 62 ตรงๆนะครับที่อาจารย์เน้นให้ต้องงวดขึ้นเน้น62นี่ครับ
ครับผม
มาหาอาจารย์โค้งสุดท้ายอาจารย์เลยว่าให้ไปเน้น 61แต่ว่าอาจารย์เน้นให้แค่2คู่นี้
นะครับผม ครับผม
นะครับงวดที่ผ่านมาวิ่งบน6กับ2นะครับ มาตรงงวดอาจารย์วันเน้นนี่เลยวง62นะครับมาโค้งสุดท้ายอาจารย์มาวง61
ครับ
มาหาตองงวดแล้ว
ฝันดีปะค่ะ
ฝันดีอยู่ดิ
ค่ะ
อืม
เปลี่ยนแปลงมาอาจารย์หรือจังใด
มีเติมให้เต็มนะครับ
เอาคือมีเติม
เพราะว่ามื้อนั้นมันได้เต็มเนี่ยมันด่วน
เอาเติมให้เต็มจนว่าหลายก็เก่าป่ะครับผมอาจารย์
เซ็ก บ่ล่างก็
<laughs>
ล่างก็ส่ำเก่าเพิ่มมาสามคู่
เติมให้เต็มขึ้นไปอีก
ครับ
เอา
มันนี่เต็มแล้วอยู่แล้ว
คือจะหลายขึ้นก็เก่าอาจารย์
เพราะว่าเลขล่างนี่แต่เก่ามีสามคู่บ่
ครับ
บัดนี้ผมจับเต็มสูตรมันจะเป็นอยู่หกคู่ เป็นหกคู่ครับล่าง
ครับ
ตัวเลขบนซ้ำเก่าหั่นล่ะแต่ว่าถ้าหามามันจะเป็น5 2 5 1
เอา FC จะว่าเอาขึ้นหลายไปหนาแท้อาจารย์ <laughs> คือจะหลายไปหนาแท้สนอกครับผม
ครับผมแต่ว่ามันก็ตัวกันตัวรองเนาะแต่ตัวเด่นมันก็มีแค่คู่สองคู่คือเก่านั่นล่ะบ่ได้หลายตัว ตัวที่เซเลนมีอยู่คู่สองคู่
คือจะงวดที่แล้วนี่อาจารย์บ่ได้หลายเด้ให้รอบเดียว
เออ
แค่6คู่เท่านั้นเด้อาจารย์
ครับผมครับว่านี่เพราะตัวนี้มันตัวเลขหกมันเป็นเลขรูดครับ
ครับ
ถ้ามาหลักสิบมันสิรูดมันสิไปได้68 6 68 67 64 63 62 61
ครับ
แต่ว่าถ้าคัดให้น่ะมันสิมีอยู่หกคู่เท่านั้นเลย
ครับ
อืมมันสิมี61 61 62
62ตัวเก่า
ตัวเก่า
จะมาอีกทีละครับ
61 62 แล้วก็ 65 61 62 65
ถ้ามา62อีกก็ไม่ไปถึงแล้วอาจารย์
ส่วนมาก
มันออกสองรอบเลย
ส่วนมากมันจะเป็นแบบของเก่านี่แหละ แต่ว่าเลขอันสามตัวที่ผมจับเนี่ยก็มีแค่สามคู่
หกจะบ่ไปแล้วว่าอาจารย์งวดเนี่ย
บ่ไปได้อยู่เด้
อยู่
ครับ อยู่นี่ก็จะน่าจะอยู่หลัก 10 พอ
ครับ
วิ่งบนนี่ 5 กับ 6 คือเก่า
ครับ
เม็ดเดียวฟันไปที่ 65
ครับ
65 แต่ว่ามักหลัก 10 คือรูด 6 ก็มี 68 67 64 6
ครับ
3 62 61
คือมีเพิ่มไม่อีก 66นี่ก็เพิ่มอีกบ่อาจารย์
ครับ เพิ่ม 66 กับ 52 นี่ละ
โอ้
พอละ ถ้าหลัก 6 มา มันก็สิเป็นอยู่ 61 62
ครับ
66 ถ้า 5 มาก็เป็น 51 52
ครับ
แต่ว่า 5 ที่ผ่านมางวดนี้เพราะว่าดับ น่าจะดับหลัก 10 เลขมันถืออยู่แค่หลัก 6 ถ้า 6 มาเป็น 61 62 66 แค่สามคู่นี่ครับ
ครับ
สรุปแล้ว 165 นี่มาได้ถึงสอง มาได้ถึงสองถึงสามตัวเลย
ครับ
เมื่อกี้นี่ก็ 162 ผมก็จับ 61 กับ 62
ครับ
งวดนี้ก็ 165 165 นี่สิมาได้อย่างน้อยที่สุดคือคู่หนึ่งติดอยู่แล้ว
165 ครับ
เผลอๆ นี่อาจจะเข้าสามเลย เมื่อกี้ 162 ผมจับ 61 62 งวดนี้ 165 ถ้า 6 หลัก 10 มันก็เป็น 65 61
ครับ
ถ้ามาครบสามตัวก็สิเป็น 165 อันนี้เลขบนครับ
ครับ
เลขล่างตัวนี้ผมยืนไว้ให้รูดใช่ดอก พี่ตัวเล่นเน่า
คือเน้นเม็ดเดียวตัวเก่าก็คือ 65
ครับ
เน้นๆ
ลอง 61 62
ครับ สามตัวเน้นๆ ก็คือ 165
ครับ
นะครับ
ลอง 61 62
ครบบน 15647 แม่นบ่ครับ ชุดครบบน
ครับ ชุดเก่า
ถามเม็ดเดียวก็ยังเหมือนเดิมคือ 65 บ่เปลี่ยนแปลง
ครับ
แต่ว่า 66 นี่ครับ 51 52 นี่เขียนมาเพิ่มบ่ครับ หรือจังไหนถ้าเป็น 5
ผมว่าถ้ามันดิ้น ดิ้นนี่มันออกแปลกๆ มันก็สิเป็น 66 ถ้า 5 มาเป็น 52 51 ตัว
ครับ
ตัว 5 ผมเช็คแล้วมันดับหลัก 10 ครับ
ครับ
ตัดออกก็ได้ แต่ว่าผมสู้ไว้เบิ่งสิดอก
ครับ
ตัวเลขนี่ผมมักคือ 165 นี่แหละ
ครับ
เม็ดเดียวคู่เดียว
สามตัว
สามตัวมาได้ถึงสามตัว หรือมาได้ทั้งสองตัว
165 เนี่ย
165 ติดคู่หนึ่งอยู่แล้ว ฟันไปที่ 6 หลัก 10 มันก็เป็น 65 61
ครับ คือบนนี่สามตัวนี่ 165 มาแท้ คิดว่ามา
คู่หนึ่งเลย เวียนเลย
เวียนเลย
ในเข่าสามตัวเลย
ครับ
เออ บ่ต้องไปเอาไกล เลข 10 ตัวนี่
ครับ
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ยผมคัดแล้วมันเหลืออยู่ 165 165มาได้มันจะเป็น61 65 หรืออาจจะเป็น165เลยก็ได้
ครับ 765 465นี่บ่เด่นบ่หรือยังไงอาจารย์
บ่เด่นครับบ่เด่นเป็นตัวกันตัวรองตัวโซ่ซื่อ
บ่เด่น เป็นตัวกัน ให้เน้นๆขึ้นเน้นที่165
ถ้าแม่นหมอลำกับตัวนี้
อืม
ผู้หญิงกับผู้ชายลำตัวนี้เป็นหางเครื่องครับ
อืม
เฮาเบิ่งหมอลำไปได้เบิ่ง
ครับ
หางเครื่องบ่ต้องเบิ่งไปไหนก็ได้พี่ตัวขึ้นเวทีตัวพระเอกนางเอก
อืม ครับ
ตัวมักที่สุดก็คือ165
ครับ
ถ้ามาสองตัวนี่ก็เป็น65 61ถ้ามาสามตัวก็เป็น165
ครับ ครับ
ผมวางซั่น
ชุดบนนี่มีเพิ่มคือ6นี่รูดหลัก6นะครับเนาะ
รุ่นละ6
ตั้งแต่61ถึง68เอาบ่มีแค่69
กับ60
เอา8บ่มีครบบนคือใส่68ครับอาจารย์
นะ
8บ่มีได้ครบบน
8บ่มีครบบน
อืม
แต่ว่า
ถ้าครบบนก็จะ61
ครับ
64 65 67เท่านั้นแหล้วถ้าหลัก6ท่านผู้ชม
ครับเพราะว่าเลข10ตัวมันดับไปอยู่2ตัว
อ่า อืม
ดับ0กับ 9มันสิบ่มาให้เห็นภายในเลขบน
ครับ 0กับ9บ่มา
บ่มา
คิดว่า6อยู่ก็เลยรูด6
6นี่อยู่จังได๋ก็อยู่
บ่ติดแต่60กับ69
บ่ติด60 69ตัวนี้คือเลขรูดครับ
อ่า อืมอืม
ตัวถ้าเลขจับมันก็มีถ้าสิจับเล่นกันแท้ๆก็มี 65 61 62ครับแค่นั้น
ครับ ครับ หานี่มีเพิ่มคือหา1หา2
ครับแต่ว่าผมว่าบ่น่าจะออกั
ม นบ่มีในครบบนไหมครับ2 ไออ่า
บ่ ผมจับจากตัวนี้ครับ
ครับแมน
61 62 51 52นะ
มัน2บ่มีในครบบนของอาจารย์เด้
มันบ่มีครับแต่ว่าตัดออกก็ได้
เออท่านผู้ชม
แต่ว่า จับไปเต็มสูตรซื่อๆนะ
เพราะว่า FC จะว่าเอ้า ครบบน15647นะครับ2บ่มีอาจารย์ขึ้นมาจับเพิ่มหา2 นะครับอืม
แต่ว่าหานี่ดับบ่ล่ะผมว่า
อืม
ดับหลัก10เด้
ครับ
มาได้ก็คือหลักหน่วย
มาได้หลักหน่วยก็คือมา6หามาหาหลักหน่วยได้
ครับ ครับผม
อ่า
เอาตัดซะมันหลายเนาะ
บ่เป็นหยังครับอาจารย์อันนี้เป็นตัว
นะ <laughs> ตัวประกอบ
ตัวประกอบอาจารย์เพิ่นว่าบ่มักบ่มักบ่มักกับบ่ต้องเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อหา1หา2เนี่ย
แต่ว่าผมให้เน้นนั่นคือผมสิบอกเลย 165 นี่165คือตัวเล่นเลย
อืม ครับ อืม ครับ
มันสิมาได้สองตัวถึง3ตัว
อืม
ตัวเฮาเล่น65แล้ว ก็จะลืม61กับ65 นี่ล่ะ62นี่ล่ะ
อืม ครับ
เล่น6เล่น65 61 62แค่3 คู่ครับ
ครับ อืม ชุดล่างเลยอาจารย์
ชุดล่างนี่มาครบล่างนี่65904
ครับ
วิ่งล่างไปที่9กับ
ครับ
4ฟันไปที่ 9จับเต็มสูตรมาเลย69
อืม
49 59 44 54 64
ครับ อืม
แต่ว่าเลข
อาจารย์มีเพิ่มเข้ามาคือ
44
44 54 64ที่อาจารย์ให้ผมตองวดนี่คือชุดนี้ท่านผู้ชม จะมี69นะครับ69 49 59มีแค่
3คู่
3คู่
ครับ
นะครับมีแค่3คู่ อ่า นะครับผม อาจารย์มีเพิ่มเข้ามาคือ
เต็มสูตร
เต็มสูตรอีก44 54 64
ครับ
เอามาดูอาจารย์มาดูได้หลายกว่าเก่าตัวนี้
แต่
เออ พี่น้อง
แต่ว่าเต็มสูตรเนาะ69 49 59เลขล่างครับ
อืม ครับ
44 54 64แต่ผมกันแล้วกันอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกเลขมันจะเหลืออยู่3ตัว
อ่า ครับ
มันจะมี69 54 59
ครับ
แต่ว่า
เลขสามตัวจะมีหก ก็จะมีสี่ตัวนะครับ6954
บ่เลขมัน6คู่นี่ผมฟันไปที่69 59 49ระหว่าง3คู่นี่
ครับ
สร้างน้ำหนักนี่
บอ 69 54 59
ผมเน้น ครับ
ฟันไปสามคู่นี่
ฟันไป3คู่ครับ
ครับเน้นๆคือ69กับ54
ครับ
54นี่ออกยากเด้อาจารย์มายากเด้
เป็นเลขออกง่าย
อืม
ครับ
เป็นเลขมายาก
69 54 59ล่าง3คู่ครับ
อืม ครับ
บน65 62 61
อืม อืม
3คู่คือกัน
อืม622บ่มีในครบบนนี่อาจารย์
2มันมีตัวจับ
อืม
อยู่ในสูตร
โอ้ถามว่าหกออก62อีกก็จะโพดโพดเด้ออาจารย์เออ นะครับเออ
เพราะว่า62ก็มันออกไปแล้วเนาะ
มาดูนึกว่าอาจารย์จะตัดให้หน่อยลงบ่แม่นที่ท่านผู้ชมมาดูทางได้หลายอาจารย์ว่า
บอกง่ายๆเลย บน 3คู่ซะ
เออ เอา
ล่างนี่ล่าง3คู่ซะ
มารอบหน้าจะบ่ได้เพิ่มอีกว่าอาจารย์นะ
บออยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้ว
ให้หนูถามเลยค่ะศูนย์บ่เด่นบ่ค่ะคือบ่ได้จับให้
เออ
ศูนย์โมเดลล่าง
อ๋อ
ศูนย์โมเดล แต่ว่ามันเด่นไปที่9กับ5นี่ครับ
เอาอาจารย์ ชุดเน้นนะครับชุดบนนี่ ฟันตัวใด อ่า
ผมอยากเรียน3คู่นี่แล้ว
ครับ
65 61 62บน 3คู่
เอา ถ้าสามตัวนี่ที่ว่าให้สามตัวนี้
คู่เดียวนี่แหละครับ
165 หรือจับ165นี่มาวนเอาเลย
165 วนเอาเลย
มาสามตัวมาสองตัว
คู่นึงออกอยู่แล้ว
165ท่านผู้ชมสามตัว165อาจารย์ว่าจับวนเอานี่เลย
ครับ
กับอาจจะมาสามตัวหรือสองตัว
เพราะ
อ่า
ว่าสูตรนี่มันเป็นสูตรที่ออกเมื่อกี้นี่
ครับ
เมื่อกี้นี่มันได้612 ก็จับไปที่6
อืม อืม
6มาหลักสิบมันก็6162 งวดนี้มันก็6หลักสิบมันก็6165
แต่ว่าชุด ครับ
ถ้าบ่ผิดสูตร
วิ่งบนเด่นบนคือเด่นหกร่องหา
เด่น 6ครับ
เม็ดเดียวคือ6หา
ครับสายวิ่งคือวิ่ง6ครับ
ครับ ครับถ้าตัวร่องนี่คือ62
วิ่ง
61
ครับผลิต3คู่นี่นะครับ
ครับ เม่นผมตัดออก62นี่ท่านผู้ชมนะครับตัดออกเพราะว่า
ฮะ มันออกแล้ว
ครับผมว่าทำจะมาออกอีกกันนะท่านผู้ชมเนาะ
<laughs> บนแน่ดิ
เอาชุดล่าง
บัน
ชุดล่างอาจารย์ก็เน้นให้69 54 59ท่านผู้ชม
ครับ
แคปหน้าจอนะครับเพื่อได้ไปหาลอตเตอรี่ท่านผู้ชมเพื่อได้ไปหาลอตเตอรี่หามัก
แต่ว่าถ่ายผมเลือกเนาะ
อืม
ผมจะเลือก6 5กับ6 1
อืม เอางวดที่แล้วอาจารย์จับนี่ให้เพิ่นเบิ่งนะในงวดที่แล้วนี่ มาอาจารย์ให้ตั้งตองวดนี่คือ62นะท่านผู้ชมเด้อ
ครับ
นะครับมารอบหลังอาจารย์ไปเน้น61เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เออเอา นะครับอันนี้ชุดที่แล้ว
ครับผม
นะครับ เอาขอบคุณอาจารย์ มารอบหน้าก็จะได้หลาย
พ่อละอยู่เลย
ชุดบนเนี่ยนะครับ สามตัว 165 ท่านผู้ชม สองตัว 65 62 61 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ชุดล่างนะครับ 69 54 ตัวเน้นกะ 59 อาจารย์เนาะ
สามคู่ล่าง ล่างสามคู่ บนสามคู่ครับ
ขอบคุณอาจารย์ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
โชค